สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์น้องไรอัลอีกเช่นเคยค่ะ ก็สำหรับเมื่อคืนนะคะ มีใครได้ไปชมหน้าเวทีไหมคะที่สมุทรสาคร ถ้าใครไม่ได้ไปชมหน้าเวทีแล้วมีใครได้รับชมไลฟ์สดหรือเปล่าคะ เมื่อคืนเนาะก็ดูมีความสุขมากๆค่ะ ดูไปก็ยิ้มไปนะคะ เราอยู่ทางบ้านเราก็มีความสุขได้นะคะ ด้วยการชมไลฟ์เนาะก็ดูไปยิ้มไปค่ะ เห็นแม่ๆนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะทั้งร้องทั้งเต้นตามน้องไรอัล เราก็อดยิ้มตามไปด้วยไม่ได้นะคะ อิจฉาค่ะ อยากจะไปยืนอยู่หน้าเวทีบ้างนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ยี่สิบเก้า มีนานี้เนาะน้องไรอัลมาโคราชนะคะ งานย่าโม รับรองแอดไม่พลาดแน่ๆค่ะ จะต้องไปอยู่หน้าเวทีแน่นอนค่ะ จองเลยค่ะ หน้าเวที ใครที่อยู่ใกล้ๆก็เชิญได้นะคะ งานย่าโมเนาะ ยี่สิบเก้า มีนานี้นะคะ เจอกับน้องไรอัลค่ะ โพสต์แรกนะคะจาก เฟซบุ๊ก กาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะคะ สมุทรสาครสุดอีกตามเคย ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับ เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยนะครับ ต่อด้วยโพสต์ที่สองจาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ สวัสดีวันศุกร์ วันนี้ขอให้มีความสุขไม่รู้จบ สดชื่นแจ่มใส พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ สุขภาพแข็งแรง แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ก็เป็นโพสต์ดีๆนะคะ จากน้องไรอัลกาจบัณฑิตเนาะ เป็นโพสต์ที่มีข้อคิดที่ดีมากๆ แต่ละโพสต์ของน้องอ่านแล้วก็รู้สึกดีนะคะ ก็ขอขอบคุณโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต และกาจบัณฑิตจำปาศิลป์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ